สวัสดีครับ ผมนายแสงทิพย์ตันไพศาล ชื่อตามบัตรประชาชนที่พ่อกับแม่เป็นคนตั้งให้ และผมก็ชอบชื่อนี้ครับผม เห็นด้วยครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด แปด เวลา เวลาที่อัดคลิปเวลาขณะนี้ประมาณ เก้าโมงครึ่ง ช่วงตอนเช้านะครับ ผมจะคุยกันต่อเลยนะครับ แล้วก็ Facebook ผมชื่อ E เว้นวรรค ลมดานะครับ ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนทาง Facebook ก็แอดมาได้นะครับผม ผมจะพูดต่อเลยนะครับ ถ้าผม ผมจะเอาพูดถึงในเคสที่ว่าถ้าวันข้างหน้าถ้าเป็นไปได้ ถ้ามีสมาสมาชิกที่อยู่ด้วยกัน หนึ่งพัน คน แล้วทำให้เป็นตัวอย่างของโลกใบนี้ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำให้เป็นตัวอย่างของจังหวัดนี้ ผมไม่ได้ทำให้เป็นตัวอย่างของประเทศนี้ แต่ผมจะทำให้เป็นตัวอย่างของโลกใบนี้ <coughs> นะครับ บางทีโรคระบาดโควิดเนี่ย บางทีเรามานั่งคิดว่าทำไมเราไม่รู้ก่อนนะว่ามันจะเกิดขึ้นและเราจะแก้ไขปัญหายังไง สมมุติถ้าเราย้อนย้อนเวลาไปได้ สัก หกเดือนที่แล้ว ก็คิดเอาเองนะครับว่าหกเดือนที่แล้วเป็นเดือนอะไร ตอนนี้เป็นเดือนเมษา ก็ย้อนไปได้สักหกเดือนที่แล้ว สมมุติถ้าเรารู้ท่วงทันว่าเราจะพ้นโควิดนี่ยังไง เราก็อาจ ถ้าเราคำนวณได้ว่าถ้าโควิดมันเกิดระบาดในประเทศไทย จะมีผลเสียยังไง จะมีผลกระทบยังไง จะต้องเสียเงินกี่ล้านล้านบาท ถึงจะแก้ไขปัญหานี้ได้ และจะต้องเสียเงินกี่ล้านล้านบาท ถึงจะกู้วิกฤต แล้วก็ถึงจะทำให้เศรษฐกิจที่ซบเซาที่หลับไหล ที่เจอปัญหามากกว่าทุกๆยุคทุกสมัย ให้ฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิมได้ ถ้าเราสามารถรู้อนาคตได้ ถ้าเราสามารถรู้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าได้ เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร อย่างน้อยเราก็จะปิด ปิดประเทศใช่ไหมล่ะครับ จะปิดประเทศเป็นประเทศปิดที่ทำมาหากินภายในประเทศ และจะไม่มีพื้นที่ หนึ่งพัน คนที่ผมว่านั้นเกิดขึ้น เราจะปิดประเทศแล้วก็ ค้าขายสมาคมกันภายในประเทศอยู่ได้อย่างมีประเทศ อาจจะเป็นประเทศเดียวที่สมมุตินะครับ สมมุติถ้าเรารู้อนาคต อาจจะเป็นประเทศเดียวที่เป็นประเทศปิด แล้วก็ไม่มีโรคโควิดเลย แม้แต่คนเดียว แต่พอที่นี้เราไม่รู้ใช่ไหมล่ะครับ ก็เลยเกิดปัญหาอย่างทุกๆวันนี้ คือต้องใช้เงินกี่ล้านล้านบาท ต้อง ต้องทำให้ประชาชนทั่วประเทศไทย ซึ่งมีประมาณ เจ็ดสิบ ล้าน ชีวิตทั่วประเทศไทย มีประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย ต้องเจอเหตุการณ์นี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเรารู้อนาคตใช่ไหม ถ้าโควิดนี้ ถ้าอนาคตมีแต่โรคโควิดนี้แล้วไม่มีโรคอื่น ไม่มีโรคระบาดอื่น ผุดขึ้นมาอีกเลย สมมติถ้าเราปิดประเทศนะครับ แต่เรายังมีโควิดอยู่ แต่เราก็จะแก้ไข สมมติท่านพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ที่ผมพูด ถ้าเราปิดประเทศวันนี้ แล้วใช้ชีวิตดำรงกันอย่างมีความสุขในประเทศ แต่ก็ยังมีโรคโควิดอยู่ เพราะว่าเราไม่ได้ตรวจปูพรม คือไม่ได้ตรวจทุกๆคน เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคน ที่เป็นโควิดก็แยกไปรักษา ที่ไม่เป็นโควิดก็แยกไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าตราบใดที่ยังต้องการคนต่างประเทศซึ่งมาอุดหนุนเรา เราก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโควิดอีก ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้าถัดไป แต่ถ้าเรามีความคิดว่าเรารู้อนาคต แต่ผมว่าโรคระบาดวันข้างวันข้างหน้า สมมุติตอนนี้ผมไม่ได้รู้อนาคตนะครับ ผมแค่เป็นชาวบ้านคนคนหนึ่ง ซึ่งมีความคิดแล้วก็มาสื่อสารให้พวกท่านฟัง มาถ่ายทอดให้พวกท่านฟังด้วยความสุจริตใจ และก็อยากจะช่วยเหลือพวกท่านตามฐานะของผมครับ คือถ้าเรารู้ ไม่ได้รู้อนาคต ผมไม่ได้รู้อนาคต แต่ผมพอจะคำนวณได้ การคำนวณอาจจะมีคำว่าถูก และก็คำว่าผิด ผม ผมกล่าวตู่ตัวเองเลยว่าผมไม่ได้เก่ง ผมบอก ผมบอกกับตัวเองเลย ผมไม่ได้เก่งอะไร สมมุติวันข้างหน้านี้ อาจจะไม่มีโรคโควิดโรคเดียวก็ได้ อาจจะมีโรคอื่นมาก่อนเลยก็ได้ สมมุติถ้าเรา สมมุติถ้า ผมขออภัยนะครับ สมมุติถ้า เป็นผู้นำ ถ้าเป็นนายก แต่ว่าท่านคงมีประสบการณ์ ก็คง ต้องอยากจะ หารายได้จากประเทศนู้นประเทศนี้ แต่ถ้าเราเป็นประเทศปิด ผมว่า ผมขอผ่านเรื่องนี้ไปดีกว่า งงๆกันไปก่อน คือผมคุยถึงเรื่องผมดีกว่า ผมไม่เอาไม่เยอะ ผมเอาแค่พันคน หมื่นคน แสนคนพอ ตามลำดับ ตาม skill ของผม ที่กำลังจะพัฒนาต่อไป อยู่ที่ว่าท่านผู้ชม จะ เข้ามาเห็นด้วยหรือว่ายังไง ผมอัด YouTube เนี่ย บางทีผู้ชม อาจจะมีไม่เยอะก็ได้ครับ อาจจะมีไม่ถึง สิบ subscribe คนดูอาจจะมีไม่ถึง สิบ คนก็ได้นะครับ ผมไม่ได้หวังอะไรเยอะ แต่ผมพูดว่ามันเป็นไปได้ที่คนจะเข้ามาดูถึงล้านคน สิบ ล้านคนหรือทั่วโลกนะครับ ถ้าสิ่งที่เราทำสิ่งที่ผมทำ มันสามารถเผยแผ่ไปได้ ต่างประเทศทั่วโลก ผมว่าการดูก็อาจจะเป็นล้าน แต่ถ้าไม่สำเร็จ ชาวบ้านของเราก็อาจจะดูแค่ ก็ไม่รู้อาจจะสิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านก็เป็นไปได้ทุกอย่างครับผม สมมุติ ถ้าคำนวณว่าวันข้างหน้า ถ้ายังจะมีโรคระบาดเกิดขึ้นมาอีก ทุกห้าปี ทุกสิบปี มันอาจจะไม่แน่นอนนะครับ อีกห้าปี สิบปี ยี่สิบปี หรือห้าสิบปี เนี่ยสมมุติ ต่อจากโควิด อาจจะมีโรคระบาด มาอีก แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นโรคระบาดเกี่ยวกับอะไร นะครับ แค่โควิดนี่เราก็ ลำบากกันทั้งประเทศแล้วครับ แต่ถ้ามีโรคระบาดมาอีก โดยที่เราไม่รู้ล่วงหน้าก่อนว่าเราจะทำยังไง แต่ในกรณีของผมนั้น ผมอยู่ใน พื้นที่ที่ปลอดโควิด อยู่ใน พื้นที่ สองพัน ไร่ หนึ่งพัน คน ที่มีรั้วล้อม ที่เป็นพื้นที่ปิด คนนอกไม่ออก และ ผมพูดผิดอีกแล้วนะครับ คนในไม่ออก คนนอก ไม่เข้ามา ถ้าจะเข้ามาก็ต้อง ผ่านการตรวจคัดกรองให้ เรียบร้อยสมบูรณ์ เอาใจใส่ขั้นตอนในการที่จะคัดคนเข้ามาอยู่ข้างใน อย่าง ทุ่มเทสุดกำลังเพื่อให้ตรวจว่าไม่มีโรคติดต่อ เข้ามานะครับ ก็ถ้ามีโรคติดต่อเข้ามาแม้ แม้แต่หนึ่งคน คนข้างนอกอยากจะเข้ามาอยู่ กับคนข้างใน หนึ่งพัน คนใน สองพัน ไร่ ถ้ามีหนึ่งคนเข้ามาในพื้นที่ ที่ปลอดภัยโรคติดต่อ จะเกิดอะไรขึ้น หนึ่งพัน ชีวิตต่อไปก็จะเกิดก็จะเกิดโรคระบาด ที่ท่านที่อยู่ข้างนอกนะครับที่เข้ามา ที่เข้ามาข้างใน ใช่ไหมล่ะครับ เพราะทีนี้ก็จะก็จะเกิดผลเสีย เกิด งบมหาศาลที่จะต้องไปแก้ไขไปเช็ดตาม ไปเช็ด ที่ท่าน หนึ่งคนนั้นที่ได้นำโรคระบาดเข้ามา อาจจะเป็นโรคโควิดหรือว่าอาจจะเป็นโรคในวันข้างหน้าก็ได้นะครับ แต่พอทีนี้ ภายใน หนึ่งพัน น่ะมันดียังไง สมมุติถ้า เราใช้ความสามารถสุดๆของเราละตรวจละคัดกรองแล้ว คนข้างนอกอยากจะเข้ามาอยู่กับคนข้างใน หนึ่งพัน ชีวิตนี่สมมติถ้าเราให้เข้ามาปุ๊บ แล้วเขาเกิดเป็นโรคระบาดขึ้นมา เป็นโรคโควิดก็ดีหรือว่าเป็นโรคเป็นโรคระบาดที่ว่าที่ยังไม่เกิดในอนาคตก็ดี <coughs> ถ้าเขาได้เข้ามาแล้วภายใน หนึ่งพัน คน นั้นจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง จะแก้ไขปัญหา ได้ดีครับ เพราะว่าถ้าเกิด โรคระบาดติดสักหนึ่งร้อยคนเราก็จะรู้ละ ในคนกลุ่มนี้ในพื้นที่ สองพัน ไร่นี้ มีการติดโรคระบาดทีนี้เราก็ จะตรวจ ปูพรมเลยครับ ปูพรมก็คือ ตรวจทุกคนที่อยู่ข้างในหมู่บ้าน หนึ่งพัน คน จะใช้งบกี่บาทก็จะต้องใช้ เราก็จะหุ้นกัน หุ้นนี่คือคนที่อยู่ข้างในบ้านมีรายได้กันละทำงานอย่างมีความสุขกันละมีเงินมีตามฐานะกันละ ก็จะลงขันกัน จะใช้เงินกี่บาทเราจะต้องตรวจหาโรคนั้น แล้วก็อยู่ข้างนอกก่อนนะครับสมมุติถ้าเรา มาตรวจเราก็จะหาพื้นที่พื้นที่หนึ่ง มาอยู่ข้างนอกพื้นที่ สองพัน ไร่ ทุกคนเลยต้องออกมา พอออกมาปุ๊บคนนี้ พอตรวจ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 ไปปุ๊บ เอาละครับแปดร้อยคนไม่เป็นโรคระบาดใหม่ ที่ว่า เป็นโรคระบาดโควิดก็ดีหรือว่าเป็นโรคระบาดใหม่ที่จะเกิดในอนาคตก็ดี มีแปดร้อยคน ที่ไม่เป็นโรคระบาดเลย ทีนี้แปดร้อยคนก็จะกลับเข้ามาอยู่ใน พื้นที่หมู่บ้าน สองพัน ไร่ และพื้นที่หมู่บ้าน สองพัน ไร่ที่เราจะกลับเข้ามาอยู่นั้น เราจะต้องพ่นฆ่าเชื้อ แล้วก็ทำให้พื้นที่นั้น ไม่เป็นพื้นที่ที่ติดต่อได้ อาจจะ ทิ้งหมู่บ้านนั้นไว้สัก ห้า วัน หรือว่า สิบ วัน ตามที่เชื้อโรคนั้นจะไม่ระบาดติดต่อ แต่ถ้าระบาดติดต่ออีก เราก็ออกมาอีก ก็อาจจะใช้เวลา สิบห้า วัน หรือ ยี่สิบ วัน แต่ต้องตรวจคนที่ไม่เป็นโรคระบาด แล้วก็กลับเข้าไปใหม่นะครับ เราจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ แล้วคนที่อยู่ข้างในนั้นก็จะใช้ชีวิตปกติ ดำเนินชีวิตปกติ ทำมาหากินปกติ มีความสุขเป็นปกติ มีรายได้ เป็นปกติ นะครับ ไม่มีความสุข เออ ไม่มีความทุกข์เป็นปกติ มีความสุขเป็นปกติ ไม่มีความทุกข์เป็นปกติ นะครับ แล้วก็มีผู้นำ เป็นปกติ ที่ผู้นำนั้นมีความคิด ที่ว่าอยากจะช่วยเหลือทุกท่านตามความสามารถ อยากจะช่วยเหลือทุกท่าน ตามฐานะของผู้นำนั้นเป็นปกติ ผม อาจจะไม่รวย เหมือนที่พวกท่านคิดไว้ แต่ผมมีความคิด มากกว่าที่พวกท่าน คิดไว้ก็แล้วกันครับ แต่ถ้าผมรวยเมื่อไหร่ พวกท่านก็ จะได้รับความช่วยเหลือจากผมเป็นทวีคูณครับผม ขนาดผมยังไม่รวย ผมยังมีความคิดได้ขนาดนี้ และถ้าขนาด ผมรวยเมื่อไหร่ พวกท่าน จะต้องได้รับความช่วยเหลือจากผม มากกว่า นี้แน่นอน เพราะว่าผมช่วยตาม ฐานะของผม นะครับ สมมุติถ้ามีหมู่บ้าน หนึ่งหมื่น คน และผมเป็นผู้นำตรงนั้นอีก เป็นที่ที่สอง ผมก็จะใช้ วิธีเดียวกัน เกิดโรคระบาดแต่ละที เราก็จะช่วยกันแก้ไขปัญหา ถ้าเราอยู่ในนั่น ชีวิต หนึ่งหมื่น ชีวิตพื้นที่ สองหมื่น ไร่ ถ้าเราอยู่ตรงนั้นแล้ว สมมติทั่วโลก โลกใบนี้ แห่งใดแห่งหนึ่ง เกิดโรคระบาดใหม่ขึ้นมา แต่ว่า พื้นที่บ้าน พื้นที่ที่สอง ที่ผมไปดูแลอยู่คือ หนึ่งหมื่น ชีวิตกับอีก สองพัน ไร่ โทษที หนึ่งหมื่น ชีวิตกับอีก สองหมื่น ไร่นะครับ ซึ่งผมเป็นผู้นำตรงนั้น สมมุติถ้าว่า ประเทศไทย ต่างประเทศหรือว่าทั่วทั่วโลก เกิดโรคระบาดมาเงี้ย คนที่อยู่ข้างในงั้นจะปลอดภัยที่สุด เพราะว่าโรคระบาดจะเข้ามาถึงยาก เพราะว่าเราเป็นหมู่บ้านปิด ต่อให้ประเทศไทย เกิดโรคระบาดเป็นที่แรก คนที่อยู่ในหมู่บ้านกับผม ในคนที่อยู่ในพื้นที่กับผม ก็จะเหมือนรู้อนาคตล่วงหน้าว่าถ้าเกิดมีมด โทษที มดตาย สมมุติถ้าเกิดโรคระบาดขึ้นมา หมู่บ้านของเรา หมู่บ้านของผมที่ว่าตั้งไว้ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ปลอดภัยที่สุด และถ้าโรคระบาดเกิดจากในหมู่บ้านของเรานั้น โรคระบาดเกิดในหมู่บ้านของผมที่ดูแล หนึ่งหมื่น คนเป็นที่แรกนั้น ก็จะคุมได้ง่ายอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่าถ้าโรคระบาดเกิดจากในพื้นที่ หนึ่งหมื่น ไร่พื้นที่ที่สอง พื้นที่แรกคือ หนึ่งพัน คน พื้นที่ที่สองคือ หนึ่งหมื่น คนที่ผมดูแล นั้นถ้าเกิดโรคระบาดเป็นที่แรกในพื้นที่ที่ผมดูแลนั้น หนึ่งหมื่น คน ก็จะคุมง่ายได้ด้วยอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่าโรคระบาดก็จะไม่ขยายวงกว้างออกไปสู่จังหวัด แล้วก็ไม่ขยายออกไปสู่ในประเทศไทย แล้วก็จะแก้ไขปัญหาภายใน หนึ่งหมื่น ชีวิตนั้นก่อนนะครับ โดย โดยการที่ให้ อา อาจจะมีคนที่กลุ่มแรกที่ผมสร้างหมู่บ้านไว้คือ หนึ่งพัน คน อาจผมจะต้องสร้างคนที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคระบาด เกี่ยวกับโรคระบาดหนึ่งคน แล้วก็คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า คนที่หก คนที่เจ็ด คนที่แปด คนที่เก้า คนที่สิบ ก็จะมีความสามารถพิเศษที่เหนือเหนือกว่าคนอื่น คือคนที่สองอาจจะมีความรู้ใน ใน ในการที่ว่าทำยังไงหาเงินได้โดยความสุจริตถูกกฎหมาย แล้วก็มีความสุข ความสามารถของคนที่สามอาจจะเป็นคนที่มีความรู้ของในการปลูกต้นไม้ การเกษตรนั่นเองนะครับ ผมจะต้องเทรนให้ได้แล้วก็ฝึกฝนให้ได้ อย่างสมมุติผมขอเรียกคนที่หนึ่งมาแก้ไขปัญหาในโรคระบาดในหมู่บ้าน หนึ่งพัน คน แต่ขณะนี้ใน หนึ่งหมื่น คน ในหมู่บ้าน หนึ่งหมื่น คนที่ผมดูแลเป็นกลุ่มที่สอง เกิดปัญหาขึ้น ผมจะเรียกตัวที่อยู่ในหมู่บ้าน หนึ่งพัน คนมาช่วยแก้ไขปัญหาหมู่บ้าน หนึ่งหมื่น คนครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ สมมุติเป็นแบบนั้นก็จะแก้แบบนั้นครับ เป็นแต่ว่าสำคัญคือ ผมไม่คิดผมคิดง่ายๆเลยครับ ทำยังไงก็ได้ให้ทุกท่านที่อยู่กับผม มีความสุขมากกว่าอยู่ข้างนอก ผมก็พูดเสมอๆนะครับ ถ้าท่านอยู่ข้างในแล้วท่านไม่มีความสุข ท่านก็มาอยู่ข้างนอกเถอะครับ เพราะว่าท่านก็ไม่ได้ผลผลประโยชน์อะไรท่านมาอยู่ข้างนอกดีกว่า ท่านก็เท่าทุนครับชีวิตท่านก็เหมือนเดิม แต่ถ้าท่านมาอยู่ข้างในแล้วท่านมีความสุขถือว่าท่านกำไรครับ พอทีนี้ <coughs> ถ้าอนาคต เกิด เกิดนะครับเกิดโรคระบาดขึ้นมาไม่ว่าจะโรคอะไรก็ตาม หมู่บ้านที่ผมดูแลสองกลุ่มนี้ จะเป็นหมู่บ้านที่ปลอดภัย <coughs> ปลอดปลอดภัยนะครับพอคิดตามได้ใช่ไหมครับ และ ผมก็จะคิดต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยฟังกันใหม่ครับว่าตอนนี้มันก็ประมาณ เกือบจะยี่สิบนาทีละมันจะยาวไป เพราะเวลาการลง YouTube ของผมทีนึงยากลำบาก ผมใช้เน็ต หนึ่งจุดห้า กิกะไบต์นะครับผมไม่ได้ใช้เน็ตแรง ผมใช้เน็ตตามฐานะ บางทีอัดวันที่ สมมุติอัดวันเนี้ย แล้วก่อนหน้านี้ผมอัดคลิปไว้สิบคลิปเนี้ยกว่าคลิปนี้ จะลง YouTube ได้แล้วก็มีคนมาดูก็อีกหลายวันไอ้บางทีคลิปผมผมอัดวันเนี้ยอีกห้าวันสิบวัน ถึงจะอัดลง YouTube นะครับ ผม ใช้ ทรัพยากรที่ผมมีใช้ตามฐานะ ถ้าผมจะใช้เน็ต สองจุดห้า หรือ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะว่ามีหรือเปล่า สองจุดห้า คือก็ความความรู้ที่ผมมีผมก็ พูดเอามั่วๆนะครับว่ามีหรือเปล่านะ สองจุดห้า หรือว่าอาจจะมี ห้า กิกะไบต์ สิบ กิกะไบต์ไม่รู้ว่า มันอาจจะแพง แต่ผมต้องเซฟเงินเพราะว่าเงินในธนาคารของผมมีไม่ถึง หนึ่งแสน บาท ผมจะใช้ทรัพยากรของผม อย่าง เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด อาจจะช้าหน่อย แต่เมื่อไหร่ถ้าผมมีเงินเป็นล้านเนี่ยนะผมก็จะใช้เน็ตไวๆเลยครับท่านก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าผมก็ทำงานตามฐานะของผมครับผม ขอจบการ อัดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ